สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชแนลนะครับ วันนี้ช่องพานิชแนลจะนำเสนอขนมครกสูตรโบราณนะครับ อยู่ริมหนองสมบูรณ์นะครับประตู 9 อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สวัสดีครับป้าคำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้ เป็นไงบ้างครับวันนี้ก็เตรียมเตากันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลา จะเช็ดเตาเช็ดอะไรเดี๋ยวก็ลงน้ำมันน่ะจะเป็นมันไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้สูตรเฉพาะตัวเลยนะครับผม นี่นะครับ ทำกันอย่างมั่นใจเลยนะครับ ร้านจะเปิดกี่โมงอะครับ
9:30ครับ
ประมาณ 9:30 นะครับก็ หมดก็ประมาณ 5 โมงเย็นใช่ไหมครับ
5-6 โมงครับ
โอ้โหดูนะครับ3 คนทำกันอย่างมั่นใจเลยนะครับนี่นะครับแค่ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีไส้เดียวใช่ไหมครับก็ เป็นต้นหอมใช่ไหมครับ
ครับ
ต้นหอมค่ะ
ดูนะครับ ปกติจะขายกล่องเท่าไหร่ครับ
25 บาทครับ
โอ้ขาย
30 บาทก็ได้ครับ
มากว่า30 กว่าปีแล้วนะครับ นี่นะครับ4 คนช่วยกันเลยนะครับตายายกับลูกๆหลานๆเขานะครับ อยู่ตรงริมหนองสมบูรณ์ประตู 9นะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมครับ
92ครับ
092
192ครับ
ครับ
5391ครับ
5391หรือ 0991899123 ใช่ไหมครับ
ครับ
สองกล่องลูก
ดูนะครับ ลูกค้าก็มากันเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมจริงๆเลยนะครับ
ครับ
ดูนะครับอันนี้มันไก่ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ได้แล้วค่ะแล้วก็ขวด
หอมด้วยนะฮะ
เดือน จะไปซื้อไข่มาดิเอาไปเผาทานะ ทาแล้วสี่
เริ่มเตาพร้อมเริ่มจะหยอดกะทิแล้วใช่ไหมครับ
ดีหรอก
ดูกันนะครับ
พี่ก้องครับ
ค่ะสักครู่ค่ะ
นั่งรอครับพี่
นะครับ จะหยอดเตาไหนก่อนนะครับมาดูกันนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม หยอด
น่าทำนะ
กะทิอย่างมั่นใจเลยนะครับ
ได้ว่ะ ปล่อยลูกค้าไปอ่ะ
ขนมครกสูตรโบราณริมหนองสมบูรณ์นะครับ ประตูที่9นะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับขายมากว่า30 กว่าปีนะครับ ดูนะครับน้องแกหยอดอย่างมั่นใจเลยนะครับผม อันนี้เป็นรุ่นหลานแล้วใช่ไหมครับ รุ่น
ลูก
ลูกใช่ไหมครับ
จ้า
ดูนะครับช่วยกันนะฮะ เวลาพานิชแนลผ่านมาทีไรก็จะต้องสั่งตลอดเลยนะครับ ดูนะครับ ทำกันอย่างมั่นใจเลยนะครับ ปกติก็จะใช้กะทิกิโลอะครับเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ
หม้ออย่างเงี้ยครับ
อ๋อนะครับ เอาขึ้นมาแป๊บเดียวก็เริ่มจะหมดอีกแล้วนะครับ
ต้องรอก่อน
น้องแกคล่องเลยนะครับผม อันนี้ก็ หนังไก่ใช่ไหมครับ เป็นมันเลยใช่ไหมมันไก่ มั่นใจเลยนะครับ ขนมครกสูตรโบราณใช่ไหมครับ ดูนะครับ มั่นใจกันเลยคล่องกันเลยนะครับ ขายมากว่า30 กว่าปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็เห็นน้องๆเขายังเล็กอยู่เลยนะครับ ก็ตอนนี้แกก็มาช่วยคุณลุงคุณป้านะครับ อันนี้ก็หยอดตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็หยอดกะทินะครับ พอหยอดกะทิเนี่ยก็จะไม่เต็มใช่ไหมฮะก็จะเหลือเอาไว้
หน่อยหนึ่งครับ
จอดแป้งก่อนค่ะ
นะครับโอ้ใช่ไหมครับดูนะครับผม ดูนะครับ ไม่หวงเครื่องไม่หวงกะทิเลยนะครับ หยอดยังไงก็หยอดอย่างนั้นเลยนะครับ ขนมครกสูตรโบราณนะครับริมหนองสมบูรณ์ประตู9นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับผม สำหรับวันนี้ พานิชแนล ขอนำเสนอนะครับขนมครกสูตรโบราณประคำใช่ไหมครับ
ไม่ต้องทำครับ
ดูนะครับ จะหยอดอีกแล้วนะฮะ ต้องคนตลอดเลยนะครับหม้อเบอร์อะไรอะครับ เต็มหม้อทั้งสองหม้อเลยครับเบอร์50แล้วมั้งครับเนี่ย โอ้โหดูนะครับคล่องเลยนะครับ อ้าวเรามาดูกันนะครับ คล่องเลยนะครับ ขนมครกสูตรโบราณป้าคำนะครับ ริมหนองสมบูรณ์ประตู9ใช้เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะครับ 0991899123 นะครับ เตรียมจะหยอดอีกแล้วนะครับ ปกติจะกี่นาทีอะครับ
ประมาณ
ถ้าเราจะเปิดนะครับกี่นาทีอะครับโหดูนะครับเดือดกำลังเดือดเลยนะครับดูนะครับ
ประมาณ 3 นาที
โอ้โห หอมมากเลยนะครับ ยิ่งเป็นต้นหอมด้วยก็ยิ่งดีเลยนะครับผมดูนะครับ ก็ไม่ต้องเอาเครื่องหลายๆอย่างนะครับ อันนี้นะครับพอเวลาเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ทานร้อนๆเนี่ยอร่อยยิ่งอร่อยเลยนะครับพานิชแนล แอบมาซื้อทานอยู่เรื่อยเลยนะครับ
มะพร้าวสั่งตรงจากสวนเลยครับ
เตรียม ใช่ไหมครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับเรามาดูแกะกันนะครับ อีกชุดหนึ่งแล้วละครับ เดี๋ยวพานิชแนลจะเอาไปชิมที่บ้าน2กล่องนะครับผม ดูนะครับ
สั่งสั่ง
ดูตอนหยอดอีกทีเลยนะครับเห็นชัดๆไปเลยนะครับ
เมื่อเช้าแก๊ปมาเช้าเลยสองกล่อง
สองแก้วนะ คนนานปะ อ่านานปะ นานไหม
ดูนะครับ เอาแล้วครับเตรียมแล้วนะครับ
แม่ค้าไหมถอดหน้ากาก
หยอดอีกแล้วนะครับดูนะครับ
บ๊ายบาย
วนไปเลยนะครับ อันนี้เป็น กะทินะครับ คราวนี้ก็จะเป็นหน้ากะทินะครับดูนะครับ หาทานยาก มากเลยนะครับเดี๋ยวนี้ฮะสูตรโบราณเนี่ยนะครับ
ครับ
ดูนะครับเอาละครับ สำหรับวันนี้พานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพานิชแนลด้วยนะครับ วันนี้พานิชแนลขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับป้าคำ
สวัสดีค่ะ
ครับผม